ก็เข้าสู่ paper นะครับ วันนี้ก็จะมีสาม paper แต่ว่า paper ใหญ่ที่มีเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว strategy นะครับ ว่ากลยุทธ์ที่เรามองไปในไตรมาสที่สี่นะครับ นี่คุณฟุกก็เขียนสรุปออกมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอเป็น snapshot ให้ดู เป็นเป็นเป็นแบบสั้นๆก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวอาจจะหาเวลาที่เชิญคุณฟุกมาคุยเต็มๆในเรื่องของ paper นี้อีกทีหนึ่งในมุมมองของไตรมาสสี่นะครับที่จะเกิดขึ้น ก็ต้องยอมรับว่าเซ็ตนี่ก็เรียกว่ากลับตัวค่อนข้างดีเลยในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่มีคดีคุณเศรษฐาแล้วก็ได้นายกใหม่คือนายกอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ภาพรวมๆของหลายๆอย่างดูชัดเจนขึ้น อย่างที่พูดกันมาตลอดแล้วว่าตลาดไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือนะครับพอชัดเจนปุ๊บแล้วก็เริ่มกันใหม่นับหนึ่งแล้วก็ไปได้เลยเนี่ยอันนี้ก็ทำให้ตลาดพลิกตัวกลับมา แล้วก็ต่างชาติเองก็กลับมาเป็น net buy ด้วยนะครับตั้งแต่นายกอุ๊งอิ๊งเข้ามาอันเนี้ยเป้าหมายของเราก็ยังอยู่ที่เซ็ตยังอยู่เป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มันกองอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นี่ก็อาจจะทุกคนเซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะเรายังคิดว่า หนึ่งพันห้าร้อย เป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้ก็ก็ถือว่ามาตามที่ที่เราเคยเก็งๆกันไว้นะครับก็ set target ยังอยู่ที่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุด แล้วก็มาคุยกันเรื่องที่ว่าแน่นอนพอนายกอุ๊งอิ๊งเข้ามาเนี่ยเรื่องของ strategy เรื่องของกลยุทธ์นโยบายต่างๆที่เขาวางวางกันไว้ตั้งแต่นายกเศรษฐาเนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาเต็มตัวเลยที่จะพยายาม run ต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัลนะครับซึ่งอันนี้ก็มีการแจกแน่นอนแล้วสำหรับกลุ่มเปราะบางเนี่ยแสนสี่หมื่นกว่าล้านก็เข้ามาช็อตแรกยังไงก็ตามก็จะต้องมีช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจอยู่ในระดับหนึ่งแน่ถึงแม้ถึงแม้อาจจะน้อยกว่าที่เคยคาดไว้แต่ว่าก็ก็มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับพวกนี้พวกค้าปลีกนะครับแล้วก็กลุ่ม Finance ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างชัดไม่ว่าจะเป็นการเอาไปใช้จ่ายนะครับก็จะเป็นพวกค้าค้าปลีกเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็รวมถึงแจกเป็นเงินสดเนี่ยกลุ่ม Finance ก็ได้ประโยชน์แน่นอนก็จะเป็น เอ็ม ที ซี ที่เรายังชอบที่สุดนะครับนี่ก็เป็นเป็นไฮไลท์หลักอันนึงอีกอันนึงก็ตัวของ หุ้นกองทุนวายุภักษ์ กับกับเรื่องของไทย อี เอส จี ที่ยังเป็นประเด็นในช่วงนี้อยู่เนี่ยก็น่าจะน่าจะช่วยกระตุ้นตลาดได้ในระยะ ในไตรมาสสี่นะครับที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นหุ้นอย่าง ที ที บี เค ที บี เอ็กโก้ ราช แล้วก็ Advance ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มในเรื่องของวายุภักษ์แล้วก็กองทุน ที เอส จี อันนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าเรื่องของ วายุภักษ์นี่มันจะเป็นลักษณะของเป็น one shot นะครับเพราะว่าเงินที่ระดมทุนมาได้เนี่ยซื้อหุ้นปุ๊บก็จะหมดแล้วมันจะไม่มีเงินเติมนะครับนี่ก็ถือว่าอาจจะเป็น one shot แต่ว่าเชื่อว่าถ้าได้เม็ดเงินประมาณแสนล้านสำหรับวายุภักษ์เนี่ยยังไงก็ต้อง boost ตลาดขึ้นไปเป็นหลักหลายสิบจุดแน่นอนเป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นประเด็นที่เรามองว่าไตรมาสสี่ประเด็นหลายอย่างมันก็ดูเป็น benefit แล้วก็ ช่วยดันตลาดได้ที่จะไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดในช่วงสิ้นปีนะครับก็เลยย้ำว่า ปีนี้เนี่ยเป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี top pick มาให้ด้วยนะครับว่า Top pick ที่เรามองเป็น long term นะครับคือถือประมาณสัก หกถึงสิบสอง เดือนขึ้นไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ list ใหม่ก็จะเป็นตัวตารางนี้เลยนะครับมี ที ที บี เอส ซี บี ซี พี แอล บี เจ ซี บี เอช EGCO เอราวัณ สิริ อิชิ แล้วก็ เอส ไอ เอส บี นะครับส่วนตัวสีเทาๆสีเทาๆด้านซ้ายมือที่ผมแปะไว้ให้ดูด้วยเนี่ยก็คือเป็นตัวที่เคย pick เมื่อรอบที่แล้วนะครับในช่วงต้นไตรมาสสามนะครับเราก็มีสลับออกนะครับอย่าง เค เค บี สลับมาเป็น เอส ซี บี บี ดี เอ็ม เอส สลับมาเป็น บี เอช gulf สลับมาเป็น EGCO แล้วก็ Max เนี่ยสลับมาเป็น Ichi นี่ก็เป็นการเปลี่ยนของพอร์ตที่เกิดขึ้นในสำหรับมองในไตรมาสสี่แล้วไปถึงกลางปีหน้านะครับอันนี้ก็เลยเป็นเป็นเรียกว่าเป็น top pick มา สรุปให้ละกันว่าที่เรามองเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มพวกนี้ที่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับรายละเอียดยาวๆก็อาจจะถ้าเป็นลูกค้าทิสโก้ก็อ่าน paper ได้นะครับ paper จะค่อนข้างยาวเลย ห้าหกสิบ หน้า แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะเรียกคุณฟุกมา อธิบายตรงนี้ให้ให้ฟังในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทษทีแล้วก็ตัว paper ถัดไปจะเป็น CBG นะครับอันนี้เราก็คุยกับบริษัทมาเนี่ยก็มาดูไตรมาสสามกัน CBG ไตรมาสสามน่าจะกำไรประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบหกล้านซึ่งก็ดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ยกลุ่มเครื่องดื่มไตรมาสสามมันจะเป็นไตรมาสที่เป็น low season แต่นี้ก็ยังถือว่าบวกมาได้ Q on Q นะครับแล้วก็เรื่องของ หลักเลยเนี่ยก็คือเรื่องของส่วนแบ่งตลาดของเครื่องดื่มพลังงานเนี่ย Energy Drink เนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นนะครับก็ทำให้ภาพของ Q on Q เนี่ยดีขึ้นรายได้ก็โตขึ้นนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แล้วก็ในเรื่องของที่เขายังขายราคาสิบบาทที่ในตัว ที ที เนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ยังทำให้ เรียกว่าได้รับความนิยมที่ดีแล้วกันแล้วก็ทำให้มี market share ที่ดีขึ้นด้วยแล้วส่งออกเนี่ยกัมพูชากับเวียดนามก็ดูโตขึ้นนะครับ เรื่องของการรับจ้างส่งพวกเหล้าเบียร์ที่เป็นประเด็นที่เมื่อก่อนเคยเป็นเรียกว่าเป็นเป็นไฮไลท์ละกันตอนนี้ก็มันก็ชะลอลงไปนะครับตามตามที่เขาเคยบอกมาอยู่แล้วแต่ว่าก็ไปได้เรื่อยๆประมาณสักไตรมาสละร้อยกว่าล้านก็ยังเป็นไปตามที่ plan กันอยู่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่แย่ลงก็ถือว่ายังค่อนข้างโอเคแต่ประเด็นที่ได้ตัว market share ของ Energy Drink นี่แหละทำให้เขาดูดีขึ้นก็ยังแนะนำซื้อนะครับเป้าหมายราคาที่แปดสิบสามบาท อีกตัวหนึ่งเป็น TVO นะครับก็เลยมีการอัปเดต TVO ด้วยเพราะว่าอาทิตย์หน้าเราจะมี Exclusive Talk ก็เลยไปคุยกับบริษัทมาก็ถือว่าภาพรวมเนี่ยไตรมาสที่สามก็ยังค่อนข้างดีนะครับก็กำไรจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าล้านนี่ก็โตนิดนึง Q on Q แต่ว่าจะโตเป็นเท่าตัวเลย Year on Year ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่ดีกับของ TVO อยู่นะครับ ราคาของถั่วเหลืองเนี่ยมันลดลงมากนะครับแล้วก็กากน้ำกากถั่วเหลืองแล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยมันลดลงด้วยเหมือนกันแต่ว่าลดลงน้อยกว่าสิ่งสำคัญคือเรื่องของราคาถั่วเหลืองที่มันลดลงเนี่ยทำให้ต้นทุนของบริษัทเนี่ย เรียกว่าถูกลงนะครับ Margin ก็ดีขึ้น TVO เนี่ยนำเข้า เก้าสิบ ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวัตถุดิบเลย ค่าเงินบาทที่ที่แข็งด้วยก็ทำให้ Margin เนี่ยดีขึ้นไปอีกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น สอง เด้งที่ทำให้ภาพรวมของ ที วี โอ ดูดีขึ้น เราก็ได้มีการปรับประมาณการนะครับ จากการปรับ Margin เนี่ยให้ปรับขึ้นจากประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาเป็น เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ทำให้ประมาณการเนี่ยปรับกำไรขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า แล้วก็ ที วี โอ น่าจะจ่ายปันผลได้ ศูนย์จุดแปดสาม บาทสำหรับครึ่งปีหลัง ซึ่งก็เทียบประมาณสัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ yield สำหรับแค่ครึ่งปีนะครับ แล้วปีหน้าก็จะได้ yield อีกมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ที่ดีเลยในเรื่องของกำไรที่เติบโต แล้วก็ได้ dividend yield ที่ดีด้วย ก็แนะนำซื้อเหมือนเดิมนะครับ ปรับ ที พี เพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิม ยี่สิบสามจุดหก ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมสำหรับ ที วี โอ นะครับ ซึ่งก็ย้ำอีกทีว่าวันในช่วงอาทิตย์หน้านะครับ วันที่ ยี่สิบหก กันยา เราก็จะเชิญผู้บริหาร ที วี โอ มาพอดีเลย ที่จะมาคุยกันนะครับ ว่าปีนี้ที่ดีเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็จะได้มาพบกับผู้บริหารนะครับ เวลาเที่ยงครึ่งถึงประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ ที่ Auditorium ของ Tisco Tower ชั้น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครที่สนใจก็ยังลงทะเบียนได้อยู่นะครับ ก็มาพบกับผู้บริหารเลยสอบถามคุยกันได้เลยนะครับ